ยินดีต้อนรับสู่คืนนี้มีเรื่องเล่า คืนที่ดูเงียบอาจจะไม่ได้เงียบจริงๆ และเสียงบางอย่างที่คุณคิดว่ามันธรรมดา บางทีมันอาจจะเป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่อยากให้คุณอยู่ต่อ เรื่องคืนนี้จะพาคุณไปฟังเสียงลากเก้าอี้ยามดึก จากห้องที่ไม่มีใครอยู่ แต่มีเสียงเหมือนใครกำลังรอ ผมชื่อนัททำงานเป็นกราฟิกฟรีแลนซ์อายุ ยี่สิบแปด ปี ผมเพิ่งย้ายเข้าคอนโดแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพ ที่นี่ดูเงียบ สะอาด และราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด ผมได้ห้องชั้นเจ็ด ห้องมุมสุดของทางเดิน ข้างห้องผมมีห้องว่างอยู่หนึ่งห้อง เจ้าของบอกว่าไม่มีใครเช่ามานานเกือบ สาม ปีแล้ว เขาพูดแค่นั้นก่อนเปลี่ยนเรื่องไปเฉยๆ คืนแรกที่ผมเข้ามาอยู่ ทุกอย่างดูสงบ แต่พอถึงประมาณตีหนึ่ง ผมได้ยินเสียง ครืด ครืด เสียงลากเก้าอี้ดังมาจากห้องข้างๆ ผมชะงัก แต่คิดว่าคงเป็นเสียงจากชั้นอื่นที่สะท้อนมา ผมไม่ได้สนใจและพยายามนอนต่อ คืนถัดมาเสียงนั้นกลับมาอีก แล้วมันชัดขึ้นกว่าเดิม เหมือนลากช้าๆ แล้วก็เงียบไป ผมเริ่มเอะใจ เพราะรู้ว่าห้องข้างๆไม่มีคนอยู่ ผมเลยลองถามรปภในตอนเช้ารปภทำหน้าอึ้งๆ แล้วบอกว่าห้องนั้นเมื่อก่อนมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับ เธอเป็นครูสอนศิลปะชอบนั่งวาดรูปตอนกลางคืน แต่วันหนึ่งเธอไม่ไปทำงาน เพื่อนกับแฟนเธอพังห้องเข้าไป แล้วเจอเธอ เสียชีวิตคาเก้าอี้ในห้อง เขาหยุดพูดแล้วมองหน้าผมก่อนจะพูดเบาๆว่า เธอตายในท่านั่งวาดรูปครับ มือยังถือพู่กันอยู่เลย หลังจากวันนั้นเสียงลากเก้าอี้ไม่ได้หายไป แต่มันเริ่มมีจังหวะ ครืด หยุด ครืด หยุด เหมือนลากแล้วหยุดเพื่อนั่ง ผมเริ่มกลัวจนถึงขั้นย้ายที่นอนมานอนโซฟา แต่คืนนั้นผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปมาในห้องข้างๆ มีเสียงขูดพื้น คล้ายๆกับการลากอะไรอยู่ตลอดเวลา ผมเอาหูแนบกำแพงฟัง แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า อีกนิดเดียว ใกล้เสร็จแล้ว ผมสะดุ้งรีบถอยออกมา ทั้งที่รู้ว่าไม่มีใครอยู่ห้องนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผมลองเดินไปฟังที่หน้าห้องข้างๆ ประตูปิดสนิทเหมือนเดิม แต่ผมเห็นบางอย่าง ใต้ประตูมีหยดสีแดงคล้ำๆเลอะพื้น มันเหมือนสีหรือเลือดเก่าๆ ผมเคาะประตูห้องเบาๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ ไม่มีเสียงตอบ แต่ผมได้ยินเสียงเก้าอี้ขยับจากข้างในอีกครั้ง ครืด ผมรีบเดินกลับห้องแล้วปิดประตูแน่น คืนนั้นผมฝันว่าเข้าไปอยู่ในห้องนั้น ภายในมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่กลางห้อง ผมมองไม่เห็นหน้าเธอ เพราะผมเธอยาวปิดหน้า รอบตัวเธอเต็มไปด้วยกระดาษวาดรูป และทุกแผ่นเป็นภาพของผม เธอวาดผมมีทุกท่าทาง ตั้งแต่นั่ง เดิน หลับ ยืนอยู่หน้าห้อง สุดท้ายเธอเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ แล้วพูดว่า ขอบคุณที่มาอยู่ข้างๆฉัน ผมสะดุ้งตื่นทันที เสียงเก้าอี้ยังดังอยู่ข้างหูผมแม้ตอนลืมตา ผมตัดสินใจย้ายออกในวันรุ่งขึ้น และในวันสุดท้าย ผมเห็นอะไรบางอย่างเมื่อเปิดม่านหน้าต่าง ผมเห็นหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ในห้องข้างๆ เธอหันมามองผมจากในห้องที่ไม่มีใครเช่า แล้วเธอก็วาดรูปอะไรบางอย่าง แล้วลากเก้าอี้ไปทางประตู เสียงบางเสียงอาจไม่ได้ต้องการแค่ให้คุณได้ยิน แต่มันอาจต้องการให้คุณอยู่กับมัน นี่คือคืนนี้มีเรื่องเล่า ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ เพราะคืนนี้เราอาจได้ยินเสียงเดียวกัน